ฮัลโหล what's up guys สวัสดีครับท่านผู้ดู ตอนนี้ท่านอยู่กับเรือ FGS Admiral Graf Spee ของผู้พันแลนสตรอปนะครับ อ๋อ เป็นไง แม่เหมือนกับเรือที่ได้โลดแล่นอีกครั้งหนึ่งได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเรือรบเยอรมัน ที่ทรงพลังที่สุด ในสมัยแรกๆนะครับสำหรับข้อจำกัดเรื่องสนธิสัญญาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเจ้านี่ ได้ผลิตขึ้นมา ในรูปแบบเรือลาดตระเวน แถมยังสามารถติดตั้ง ป้อมปืนที่มีขนาดมากกว่า 280 มม ได้อีกด้วย และก็ถูกระวางด้วยเครื่องยนต์แบบดีเซลทำให้มันสามารถเคลื่อนตัวและเบาและเป็นการเชื่อมด้วยเหล็ก ไม่เหมือนกับการผลิตเรือสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ยออกมาได้ทันสมัยมากในยุคนั้น หน้าที่ของมันคือสกัด หยุด และก็ทำลาย เรือที่ ขนส่งเสบียงและ อาวุธให้กับทางฝ่ายสัมพันธมิตร สำหรับเรือ FGS Admiral Graf Spee ต้องยอมรับก่อนว่าการโจมตีของเขานั้น ได้เกิดความเสียหายขึ้นระหว่างที่ปะทะกับกองกำลังของอังกฤษ ที่มีเป้าหมายของอังกฤษเข้ามาโจมตีปะทะกับเขาอย่างว่าครับ อังกฤษก็ใช่ว่า จะธรรมดาซะที่ไหนสำหรับกองเรือเขา ต้องบอกก่อนเลยว่าเขามากัน3ลำ แล้วเจ้าเรือลาดตระเวน ลำนี้ ไม่สามารถสู้ได้นั่นเอง ก็คือเกิดความเสียหายหนักเพราะว่าโดน เหมือนกับโดนลอบโจมตีแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นแผนของอังกฤษ รู้ว่า เรือลำนี้จะมาสำหรับ HMS Exeter Ajax แล้วก็ Achilles โอเคเนื้อหาของเรือประมาณนี้นะครับก็คือมีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับเจ้านี่ก็เลยได้ไปจอดที่อู่ของอุรุกวัยนะครับและเกิดการเจรจาต่อรองที่อ่าวว่า ผู้พันแลนสตอฟเนี่ยต้องปกป้องเรือให้ได้ระหว่างที่ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความเสียหายหนักนะครับและระหว่างที่อยู่ท่าเรือเนี่ยผู้พันก็ได้ข่าวของประเทศอังกฤษนะครับ นะ หลอกล่อว่ามีฝูงบินแล้วก็มีกองเรือเนี่ยรออยู่หน้าอ่าวหมายความว่าถ้าเกิดคุณซ่อมเสร็จคุณออกไปเนี่ยคุณจะต้องแตกแล้วด้วยกฎของสหภาพ เขาเรียกว่ากฎของ การเดินเรือหรือผมไม่แน่ใจเรื่องกฎนะฮะเป็นกฎของ สงครามว่า ถ้าเรืออยู่ในน่านน้ำเขาเนี่ยจะอยู่ได้แค่2วันเท่านั้นก็คือต้องออกให้ได้ภายใน48ชั่วโมง ถ้าเรื่องนี้ผิดถูกยังไงอย่าเพิ่ง เอะอะไปนะครับก็คือเราพูดถึงเนื้อความที่ผมได้อ่านมาคร่าวๆก่อนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเรือลำนี้เสียหายหนักจนผู้พันแลนดอฟเนี่ยก็คือได้ปลิดชีพตัวเอง นะครับเพื่อรักษาลูกเรือและก็คลายความกังวลของตัวเองเพราะว่าตอนนั้นความเครียดเยอะมากเพราะว่าเรือลำนี้มันมีความสำคัญกับกองทัพ เรือเยอรมันหรือว่าจักรวรรดิไรช์นั่นเองนะครับสำหรับ Modern Warship ได้เอามันกลับมาฟื้นฟูแล้วก็ทำให้มันทันสมัยขึ้นจนสามารถต่อกรกับศัตรูได้เรื่องความแรงความโหดจะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะสำหรับเกม Modern Warship กับเรือ FGS Admiral Graf Spee ของผู้พัน แลนสตรอป ไปดูกันครับ ปืน200กว่ามมครับยิงออกไปแล้วประจันหน้า4ลำ เราคิดดีๆก่อนไปครับเรากลับมาอีกทีหนึ่งเราปล่อยปืนใหญ่ ไปอีกทีหนึ่งปืนระเบิดนะครับแล้วก็ missile ถ้าเราไม่ flare เรา flare ไม่ทันเราอาจจะเสียเลือดไปเกินครึ่งเราต้อง flare แล้วครับได้1ลำเราปล่อย missile ตอร์ปิโดไปต่อนะครับนั้นฉางเป็นผู้รับเคราะห์ร้ายที่จะโดนเรายิงปืนใหญ่อัดใส่หน้านะครับโอ้โหเราโดนเหมือนกันนะครับโดนหนักเหมือนกัน ซึ่งโอ้โหเรามีสิทธิ์แตกได้เลยนะเนี่ย โอ้ my god เราแตกว่ะ โอ้ถึงเราทำได้ที่1แต่เราก็แตกนะครับเนื้อหาคร่าวๆของเรือก็ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเรือลำนี้เอาไว้ต้อนเรือสินค้านะครับทำลายเพื่อไม่ให้เขาไปเติมยุทธภัณฑ์ยุทโธปกรณ์หรือว่าอาหารได้สำหรับสงครามโลกครั้งที่2นะครับเป็นเรือที่ถูกออกแบบมาเป็นเรือลาดตระเวนด้วยเจ้าลำนี้มาซึ่งมีรูปทรงที่บอกเลยว่าทันสมัยสุดๆตอนนั้นและก็อย่างที่บอกนะครับการตัดสินใจของแลนสดอฟเนี่ยที่หนีจากกราฟปีเนี่ยเพื่อช่วยชีวิตลูกเรือเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการสู้รบที่อาจจะไร้ประโยชน์สำหรับอังกฤษนะครับแต่ทำให้เขาได้รับการชื่นชมนะครับจากคนของเขาเองแล้วก็ศัตรูของเขาในบางพวกนะครับเพราะว่าถ้าออกไปสู้รบในขณะที่เรือมันไม่พร้อมเนี่ยยังไงซะเนี่ยยังไงก็ลูกเรือเนี่ยอาจจะตายกันแบบยกโขยงนะฮะแต่ก็การตัดสินใจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ย พูดง่ายๆว่าลูกเรือของเรือลำนี้นะครับก็ถูก เจ้าหน้าที่ของอุรุกวัยเนี่ยจับไว้นะครับเป็นเชลยสงครามนะครับก็ถูกจับไว้แล้วก็ไม่ได้ถูกปฏิบัติที่แย่นะครับถูกปฏิบัติที่ดีแล้วก็สามารถจัดงานศพให้กับผู้บังคับบัญชาการเรือนะครับแลนสตอปได้ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่แปลกมากที่สงครามสมัยนั้นเนี่ยก็คือยังมีบางจุดที่เขายังมีน้ำใจอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนั้นอุรุกวัยเป็นกลางนะครับโอเคไปเข้าถึงเนื้อหาของเกมบ้างครับ เนื้อหาของเกม FGS Admiral Graf Spee เนี่ยถูกปลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่แปลกใหม่ขึ้น โดยยังคงสถานะของเรือรบพกพานะครับ หรือว่า Pocket Battleship นะครับ โดยในตำนานของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยได้รับการอัปเกรดสำหรับการรบสมัยใหม่หมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปืนเขาเรียกว่าปืนเหมือนปืน Battleship ที่โหลดได้เร็วนะครับ แต่ลูกกระสุนไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือ 283 มม โอเคสำหรับอันแรกนะครับ ในเกมนี้เนี่ยที่ให้มาอาวุธก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น missile 2 burst นะครับ ตรงกลางเรือที่สามารถปล่อยออกมาได้เป็นแท่นปล่อย missile นะครับ ก็แนะนำให้ติดตามใจชอบเลยนะครับ ต่อมาเป็นปืน SKC 28 283 มม status ของมันผมพูดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ความเร็วของกระสุนเนี่ย 777.5 นะครับ ถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่เร็วมากเกือบเท่าจะเรียวกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นปืนที่รับการอัปเกรดใหม่นะครับทำจากโลหะแล้วก็ผสมสมัยใหม่ลดน้ำหนักทำให้การหมุนเนี่ยของปืนเร็วขึ้นและกำหนดถึงเป้าหมายดีขึ้นด้วยหมายถึงว่าการยิงออกไปนะฮะหรือว่าการหุบเป้านั่นเอง หรือว่า recoil นะฮะสำหรับเจ้านี่เนี่ยลูกละ 9,750 นะครับจะยิงออกทั้งหมด 3 ลูก ไม่ได้ยิงออกแบบทีเดียว 3 ลูกนะครับ ก็คือจะยิงone shot two shot three shot ก็คือยิงทีละนัดนะครับ จนครบ 3 นัดในปืนกระบอกหนึ่งนะครับพิสัยการยิงเนี่ย 17.33 กิโล แล้วก็เวลาบรรจุเนี่ย 7 วิเท่านั้นเองนะครับ คือถือว่าเร็วมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ผมด้อยค่ามันไปนะฮะ ผมไปเห็นความดีของเจ้านี่ครับ MGS Launcher เป็นปืนระเบิดลูกละ 4,550 นะครับ แต่แรงมากจริงๆนะสำหรับเจ้านี่ให้มา 4 กระบอก ยิงออกไปเนี่ยนะครับพิสัย 8.67 นะครับ เวลาบรรจุก็เร็วอยู่เหมือนกัน 5.95 แล้วก็มีทั้งหมด 24 ชุดนะครับ สามารถยิงใต้น้ำได้ด้วย ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ให้ตอร์ปิโดด้านหลังมานี่คือแบบทันสมัยมากเลยแท่นปล่อยตอร์ปิโดเนี่ยนะครับสำหรับตอร์ปิโดขนาดหนักล่าสุดที่พัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพเรือเยอรมัน โดยเป็นรุ่นปรับปรุงเพิ่มเติมของตอร์ปิโด DM2 นะครับ เจ้านี่ลูกละ 35,100 นะฮะ พิสัย 10.83 กิโล แล้วก็เวลา reload 11.20 มีทั้งหมด 23 จุด อาจจะ reload เกือบนานนะฮะ แต่ความแรงไม่ธรรมดาจริงๆ ยิงออกไปเนี่ย ความเร็วของมัน 126.4 เลยนะ ซึ่งไม่ด้อยแน่นอน แล้วก็มีข้อเสียเรื่องเดียวครับ ก็คือ flare ใต้น้ำสามารถหลอกล่อพลุใต้น้ำหรือว่าตัวล่อตอร์ปิโดสามารถใช้ได้กับเจ้านี่นะครับทำให้เจ้านี่เนี่ยไม่ได้เก่งมากในเรื่องตอร์ปิโด แต่ถ้าเข้าก็แรงเลย เฮลิคอปเตอร์ 1 จุดครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับ Air Defense สามารถเปลี่ยนได้นะครับสำหรับผมติดเป็นริม 162 เลย เพราะว่าข้อดีของเขาคือริม 162 เนี่ยสามารถยิงเป็น missile เนี่ยนะครับไปหาศัตรูได้นะฮะ ต่อมาเป็นปืนกลทางอากาศครับ 41.6 ก็คือ damage ของเขานะครับ และความเร็วกระสุนเนี่ย 74.7 เวลาบรรจุ 2.80 นะครับ แล้วก็มี 50 magazine พิสัย 3.3 กิโล เรื่องดีไม่ดีผมยังตอบไม่ได้ Iris TSLX นะครับ เป็นไซโลปล่อย missile ป้องกันตนเองนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยถูกอธิบายว่าเป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะไกลจากพื้นสู่อากาศของเยอรมัน ลูกละ 585 ครับ พิสัย 4.33 กิโล และเวลาบรรจุ 3.10 ไกลมากนะครับสำหรับเจ้านี่ และมีแรงระเบิดกระจายที่ 130 นะฮะความกว้าง 170 เมตร ก็คือ burst หนึ่งก็ยิงออกไป 2 ลูกก็ประมาณ 1,430 นะฮะ ซึ่งออก 2 ป้อมก็ประมาณ 2,000 กว่า โหดไม่โหดก็คุณต้องไปดูตอนผมเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่คืออาวุธยุทโธปกรณ์ของ Langsdorff นะฮะ หรือว่า FGS Admiral Graf Spee ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะฮะ เราไปดูเรื่อง status ของมันอีกทีหนึ่ง เขาให้ status มาเป็นแบบนี้ครับ ความแข็งแกร่งเท่า cruiser นะฮะ 520,000 ดูเหมือนว่าไม่แข็งแกร่ง แต่มันแข็งแกร่งมากนะครับ ความเร็ว 23.2 นอตคือให้ความเร็วมาสุดเหมือนกัน แล้วก็ความคล่องตัว 9.9 พิสัยเรดาร์ 8 กิโล โซน่า 2.4 สำหรับเรือลำนี้นะครับ มีระยะการมองได้ไกลถึง 4 กิโลเมตร แต่เรือลำนี้ไม่ใช่ stealth นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินเรือต้องไปเป็นพวกนะครับ ไปเป็นฝูงนะฮะ ไม่งั้นแย่เลย status มันเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆไปดูกันครับว่าการเล่นเกมจะเป็นยังไง ผมไม่อวยไม่อะไรนะครับ ก็คือเล่นตามจริง แล้วค่อยมาสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งดีไหมครับ หรือว่าสรุปในเกมเลย สรุปในเกมเลยเลยค่ะ ก่อนไปดูนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยสำหรับ FGS Admiral Graf Spee การรีวิวเรือลำนี้ขออธิบายคร่าวๆสั้นๆ จะได้กระชับและได้ใจความนะฮะ ไปดู gameplay กันว่าผมจะเอาชีวิตรอดจาก Admiral Graf Spee ได้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นออนไลน์ผมแตกตลอดเลย แล้วมาเล่นออนไลน์อีกทีหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไลฟ์จะแตกไหมไปดูกันนะฮะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ไปดูกันฮะ ไปกัน ไปครับ ด่านนี้เราจะเซียนเซียนหน่อยๆ เราจะเดินซ้ายไปชนเลยดีกว่าเรือประจันบานมินิของเรานะครับ จะเดินไปด้วยความเร็ว 22 นอตยังไม่เจอใครนะครับในพื้นที่ แล้วเหมือนจะเจอแล้วเราหันปืนรอแล้วไง เอาหมายความว่าไง นายผมมาไงเนี่ย โอ้โหฮัลโหลยายนงโอ้โหมาไงครับเนี่ยแบททีโผล่มางี้เราเสยเลย นายหลอกเราเหรอเอาเพื่อน โอ้แล้วเรารีด damage เร็วไง เรารีด damage เร็วไง เรารีด damage เร็วไง มีคนหิว มีคนหิว ข้างหน้ามาอีก โอ้โห Constitution ตอนนี้ระเบิด3เราต้องปล่อยฮอมาช่วยแล้วครับ เราถอยไม่ได้ด้วย โอ้เรารับตีนหมดเลย อะไรก็เรานะฮะ ตอนนี้อะไรก็เรา โอ้โห เราเก็บไป800,000แล้วยังทำอะไรไม่ได้เขาไม่ได้เลยเราน่าจะขิดแล้วแหละ โอ้โหล้านหนึ่งโอ้โห เพื่อน damage 100,000เราล้านหนึ่งเป้าหมายของฉันคือเรือบรรทุกเครื่องบิน นี่ไงยิงเลย โอ้โหเยอะเยอะ เยอะเลย ยิงไปดิ เราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เราโหดอยู่เราโหดอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ไปเล่นไปพอไม่เล่นกับคนดูเราโหดเลยนะ เดี๋ยววะรอแป๊บหนึ่งนะซีวี โอ้โหมันมีเพื่อนมาช่วยว่ะเพื่อน แล้วก็เราลบสองฝั่งเลยเนี่ยเราต้องเจอซีวีด้วยเนี่ย ตอร์ปิโดเป็นล้านเลย ยิงปืนรัวๆครับ ตอนนี้เราน่าจะจัดการปีเตอร์ได้ ด้วย ปืนรองของเราแล้วเราเหลือเลือด50,000แล้วซีวีตอร์ปิโดเป็นล้านไม่น่าทัน ถอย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 โอเครับสองลูกโอ้โหครั้งนี้อีก โอ้โหเหมือน เราห้าวไปบุกเองแหละเราก็เลยแพ้ เฮ้ยมีศัตรูหลุดมาเรียบร้อยเลยถ้าอย่างเงี้ย อ้าวยิงต่อทำไม ต่อมันทะลุที่ไหนล่ะ โอ้โหถ้าเบิร์ดอย่างงี้มานี่บอกเลยเละบอกเลยถ้าไม่กันนี่เรียบร้อย เสร็จฉันหมดโอ้โหฉันยิงฟรีเกมมิ่ง ปืนฟรีอ่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเรียบร้อยเสร็จชั้นหนึ่งนะครับศัตรูประมาทนะครับคิดว่าเราแค่แหย่เล่นๆนะจริงๆไม่ใช่นะฮะเราโหดมากจริงๆแล้วเรายิงปืนใหญ่ใส่ด้วย แล้วเราเห็นศัตรูครับแล้วมันมีเรือดำน้ำอยู่นู้น เราไม่สนใจแล้วยิงต่อครับโคตรแรง แรงและเร็วมีอยู่จริง มาริไทม์ยิงออกไปยิงปืนใหญ่ไปอีกหูซัดเต็มๆแล้วยังไงต่อเรือดำน้ำก็บอกกลัวครับเพราะว่าลำนี้เนี่ย ตีแรงมากนะครับสำหรับเรือดำน้ำ ไปโดนไปทีมีร้อง ยัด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  ต้องขึ้นจากฝั่งอ่ะ ต้องขึ้นมารับอากาศนะไม่งั้นแย่แน่ๆนะครับ โอ้โหโดนหนักครับโดนหนัก ยังไม่ขึ้นอีกยังมีต่อนิวเคลียร์อีก นิวเคลียร์มึงเยอะจังวะ ไม่ใช่นะเขาไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายของเราคือข้างหน้านี่ครับ โอ้โหปืนใหญ่หันช้ามากนะครับถึงจะหันได้เร็วขนาดไหนก็ไอ้ห่าเรือดำน้ำแม่งเกาะผมชิบหายเลยว่ะ แล้วผมเหลือเลือด70,000แล้วผมจะสู้ยังไง ผมจะสู้ยังไงผมสู้ไม่ได้โอ้โหผมห้าวอีกแล้ว กดไป1,500,000ในขณะคนอื่น300,000นะฮะเป็นเรือที่คล่องตัวมากนะครับไม่รู้ว่าเมื่อคืนเขาบัฟอะไรหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าเรือมันเหมือนเก่งกว่าเมื่อวานนะ อ้าว04 <laughs> ทำไมนายทำอย่างนั้นน่ะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยดิเพื่อน เรียบร้อยเลยเพื่อน นายมาเกิดอย่างนี้ นั่นแน่เรือประจันบานนะเราออกไปเลยไหม ออกไปบวกเลย missouri อ่ะ missouri อ่ะฮะ missouri อ่ะฮะ missouri โดนหวดไปครับ150,000หายไปเลยมีเพื่อนเราช่วยบวกนะครับ แล้วเราไถไปอีกป้อมหนึ่งโอ้โห120,000เรียบร้อยหายไป คือหมายความว่านายมาโชคร้ายแล้วเจอฉันข้างหลังอ่ะโอ้โหปืนระเบิดมันคือ the best เลยอ่ะ ปืนระเบิดมัน the best มากเลยครับเพื่อนๆไหนศัตรูอยู่ไหนอ้าวสวัสดีเพื่อน ยิงกระสุนเร็วนะฮะ ต้องคำนวณดีๆ แล้วตอนนี้เขากำลัง สุ่มเสี่ยงที่จะโดนเรายิงอย่างยับยับ โอ้เรียบร้อยปืนระเบิดเราไฮไลท์ด้วยเก็บลูกสุดท้ายเป็นของเรานะครับ สุดยอด ชนะตาแรกครับตอนที่เขามี4คน <laughs> ไม่เจอใครครับ นี่อยู่ตรงนี้ เราเจอแล้วอ่ะโอเคอุ้ยฝั่งขวาเจอโมกามิ ซึ่งเล่นใต้น้ำกับเราเลย ไม่ได้นะฮะโมกามินี่อันตรายมากต้องรีบเคลียร์เลย โมกามินี่อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ แล้วเราไม่เคลียร์โมกามินี่เราชิบหายเลยนะเนี่ย โอ้โหเจอใครไม่เจอเจอโมกามิ ต้องพึ่งดวงพึ่งโชคครับ มันใช้ flare ว่ะ โอ้โหแล้วเราไม่รอดอยู่ดีครับ ลำนี้แพ้โมกามิว่ะ ยอมรับกันรอเลย ว่าไงซัมวอล ว่าไงเพื่อน ฉันเอาแค่นี้แหละ เบลกรอสด้วยโอ้โหถ้าไม่รีบจัดการมันนี่หนักนะครับ งานเข้าแล้วเพื่อน ต้อยคอยแน่ Help me please เบลกรอสมา Help me please เบลกรอส เบลกรอสมา เบลกรอสอ้วนๆอย่างนี้ต้องโดนหนักๆนะครับ โอ้โหเราโดนนิ้ว เรียบร้อยโพไซดอนเต็มตูด นั่นเป็นไปได้นายรีบไป spot เถอะ ก่อนที่เราจะแย่ไปกว่านี้ โอเคเราเห็นแล้ว โอ้โหโดนหนักๆครับตอนนี้ โดนรัวๆ สำหรับฟูเจียนนะครับ ใส่ได้ใส่อีก ใส่ได้ใส่อีกมาตากูบ้างแล้วมึงยิงกูเหรอไอ้หน้าเป็ด ยิงเก่งเหรอไอ้หน้ามะเขือเทศแมวนี่ไงเป็นไงล่ะ4-5ก็ชนะได้เหมือนกันไอ้น้อง เอาแล้วยังไงต่อฝั่งนู้นมีซีวีเหรอ แล้วมาซาชูเซต ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คือยังไง ไม่รู้ได้เหรอฮะไม่รู้ได้เหรอ เอาไปกินก่อนไปแล้วกันนะสัก39,000โอเคเราไป spot มาเลยแล้วกันนะฮะข้างหน้าเรานี่เอง ยิงให้หมด ขอให้ spot เห็นแค่นั้นแหละเรียบร้อยสุยาคุฉันเห็นนายแล้ว เดี๋ยวแมสตาทีหลังได้ไหม จะเอาคู่ใช่ไหม จะเอาคู่ใช่ไหมเฮ้อจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม จะเอาฉันให้ได้เลยใช่ไหมฉันจะแตกเนี่ย เดี๋ยวก่อนแมสตาเดี๋ยวก่อน แล้วยังไงอะหายไปเฉยหายไปได้ไงกรรมกร โอ้โห โดนหลุมสองลำ ไม่รอดฮะ ไปฮะเราเดินนำหน้าอีกแล้วทับหน้าต้องเป็นเรานะฮะแล้วก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้น เราจะไม่เซอร์ไพรส์ซ้ำสองที่เดิมแน่นอนนะครับ เราไม่เซอร์ไพรส์ซ้ำสองแน่นอน อะไรมาทำไมมาทำไม มาทำไมครับ มาทำไม คิดว่าจะรอดเหรอ เฮ้ย เจ้าคิดว่าเจ้าจะรอดเหรอฮะ เจ้าคิดว่าจะรอดเหรอ ยิงแม่งให้ตกหมด เราเห็นเครื่องบินที่ไหนเรายิงให้หมดนะฮะ โอ้โหเพื่อนนายบังอะไรเราเนี่ย ไม่นายบังเราอย่างนี้นะเพื่อน ใส่ครับ หวานเจี๊ยบฮะหวานเจี๊ยบโมเยล เราเห็น bomber ไกลๆนะฮะ เราจัดการก่อนเลย อ้าวแล้ว CV มาอย่างนี้หมายความว่าไงเรียบร้อยสิครับ หวานเจี๊ยบโมเยล แล้วฉันก็ปืนรัวซะด้วยแล้วฉันก็มี missile ยิงเครื่องบินซะด้วย แล้ว missile ฉันโหลดเร็วซะด้วย200,000ก็เอาฮะ เน้น burst เร็วอยู่แล้วสำหรับเรานะฮะ โอ้โหสบายเลย easy เลยตานี้ นายไม่ยิงเราเรายิงนายเว้ย แล้วไงต่อว่าไงครับ หวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลเฮ้ยฝั่งขวานั่นยังไงเนี่ย เรายิงนายได้นะปืนระเบิดเราเฟี้ยวด้วย เรายิงนายได้ ไปดิ จะทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันโอเคเราไม่ได้นะเป็นแบบนี้เราจะเก็บฝั่งขวาก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ฝั่งซ้ายเราจะเก็บ damage ไปล้านหนึ่งแล้ว คือเรือ cruiser ลำนี้เน้นในเรื่องของ quick damage นะครับคือหมายความว่า เราจะเน้นการโจมตีที่เร็วเป็นหลักนะครับจะไม่ใช่แบบ โอ้โหแบบ อย่างเงี้ยไม่ใช่ละคือเราจะเน้นไปในเรื่องของความเร็วเป็นหลักนะฮะ ซึ่งถ้าไม่เร็วเราก็ไม่อยากโจมตี แล้ว missile ที่โหลดเร็วอย่างแอดมัคก้าอะไรเงี้ยเหมาะนะครับแต่ผมแนะนำติดเป็น RIM ดีกว่าเพราะว่า CV เนี่ยเขาจะลุมจอมตอมคุณอยู่แล้วเพราะคุณเป็น cruiser ลำใหม่นะฮะ RIM 174จบเลย SM6 จากประสบการณ์ตรงของ Bon Ball นะครับ เราเตรียมแรงปะทะครับด้านข้าง ยิงชัดก่อนเลยแล้วยังไงอาคันซอทำไม อาคันซอหนีเลยครับ สู้ไม่สู้ขัดใจครับอย่าเพิ่งไป เอา missile ไปด้วย เราเสี่ยงมากเลยเนี่ย เราหิวเกินไปครับเพื่อนๆ เฮ้อ เราหิวเกินไป หูเจ็บเจ็บมาก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเดินทางของเรือ FGS Admiral Graf Spee ผมบอกเลยว่าเรือรบสมัยใหม่ลำนี้ ผมจะสรุปในเรื่องของข้อที่ดี และข้อที่เสียให้เพื่อนได้ตัดสินใจก่อนเลย ลำนี้นะครับถ้าให้มองง่ายๆคือเหมือนเวลกัปรุ่นอัปเกรด นะครับมีอาวุธคล้ายๆกัน ต่างกันแค่นิดเดียว ก็คือเลือดของมันนั่นเองเคยวัด 1-1 กับเวลกัปแล้วรู้สึกว่าไม่สมดุลนะฮะเจ้านี่จะดูเกือบจะแพ้ให้กับเวลกัปเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปข้อดีข้อเสียของเรือลำนี้เลยนะครับไปพร้อมกัน สำหรับข้อดีของลำนี้คือเล่นได้มันครับรู้สึกว่ารีด damage ได้มันไม่มีอะไรติดขัด คือถ้าเรายิงเสร็จปืนต่างๆอาวุธต่างๆก็จะ reload กลับมาพอดี ซึ่งมีประโยชน์กับมันมากในการรบนะครับสำหรับเรือลาดตระเวน Pocket Battleship ลำนี้ และอย่างต่อมาข้อดีข้อที่1คือมันเล่นมันในเรื่องของการเล่นแล้วนะฮะ ข้อดีข้อที่2คือปืนระเบิดของเขาแรงจริงๆ ตอร์ปิโดของเขาแรงจริงๆ ปืนใหญ่ของเขาไม่ได้ดอย นะครับความเร็วของเขาถือว่าดีในระดับที่เป็น cruiser สุดยอดไปเลยนะฮะไม่แย่นะครับ คือข้อดีของเขาก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็โซน่ามองได้ไกลต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูข้อเสียของมันบ้างดีกว่า ข้อเสียของเรือลำนี้นะครับ ระบบต่อต้านอากาศยานเป็นระบบต่อต้านที่ มีเหมือนไม่มีนะฮะต้องยอมรับก่อน แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ ให้ความมันก็จริง นะครับแต่ในเรื่อง damage เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันยังไม่ work เท่าไหร่นะฮะ ผมอยากให้ damage มันมากกว่านี้หน่อยสำหรับ280 มม.นะเพราะว่ามันจะได้ยิงได้สะใจ ไม่งั้นผมเหมือนติด โมนาดหรือว่า TMF ในการยิง นะเผลอๆเจ้านั่นอาจจะแรงกว่าด้วยบางที นะครับ ก็รายละเอียดตรงนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือ อยากให้มันเป็นเรือ battleship แบบ stealth เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ย มันเป็นเรือที่ถูกผลิตแบบใหม่มาแล้วไม่ใช่แบบเดิมนะฮะ ซึ่ง ความโหดของมันไม่ต้องพูดถึง ยิงออกไปอย่างนี้ศัตรูยังกลัวเลย นี่อย่างเงี้ยครับ อาวุธล้ำสมัยขนาดนี้แต่ทำไมเรือไม่ stealth <laughs> ถูกปลุกชีพขึ้นมาทำไม สำหรับ cruiser ลำนี้นะฮะ ถ้าถามผมว่าสมควรซื้อไหม ถ้าใจท่านรักเยอรมันเนี่ย หรือว่าบ้าคลั่งลัทธิของไลท์เนี่ย ผมก็ แนะนำให้ซื้อฮะ แต่ถ้าใครเงินไม่เหลือจริงนะครับอยากจะซื้อเรือคุ้มๆสักลำ ลำนี้อาจจะต้องเป็น point ที่ ตัดออกไปเพราะว่าเอาจริงๆมันก็คือวิลล่ากัปรุ่นอัปเกรดนั่นเอง ถ้าคุณอยากรู้เป็นยังไงไปดูไลฟ์ที่ผมทดสอบของใหม่ได้นะครับ ผมเคยบททดสอบกับเวลล่ากัปอยู่เกือบจะแพ้เอา ในถ้าเกิดถ้าเขาเลือดเท่าเราอาจจะแพ้ก็ได้นะฮะ <laughs> สำหรับข้อดีก็มีอย่างที่ผมบอกไปนะฮะและข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ ข้อดีคือเล่นมันเอาง่ายๆแล้วกันเล่นมันจริงๆปืนใหญ่เบา อันนี้เบาเกินไปนะครับแต่กลายเป็นว่าปืนระเบิดมาทดแทนได้นะครับถือว่าเป็นเรือที่เล่นสนุกอย่างหนึ่งเลย ถ้าใครตัดสินใจจะซื้อซื้อเลยครับอย่าไปกังวลแต่ถ้าใครไม่พร้อมจะซื้อ ก็เก็บไว้ครับเพราะว่าเรือลำนี้เนี่ย ผมเล่นให้ดูแล้ว ต้องเล่นเป็นทับหลังนะครับแต่อย่างที่ทราบฮะถ้าเป็นเรือที่โจมตีด้วยปืนใหญ่ไม่มีใครอยากเล่นด้วยทับหลังหรอกครับเพราะว่า มันต้องไปเล่นทับกลางหรือทับหน้าเพราะว่าการเล่นเนี่ย ปืนใหญ่ไปติดเพื่อนไม่ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเรือ FGS Admiral Graf Spee แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ